อะไรกันแน่เพื่อจะทำแก้ปัญหาในระยะยาวในเรื่องของการแก้ปัญหากฎหมายด้วยนะคะเพราะวันนี้ก็ลงพื้นที่ร่วมกับทางพมและทางกทมและเทศกิจนะคะเพื่อลงพื้นที่ดูพร้อมกันนะเพราะว่าตั้งแต่เดินถนนเส้นลาดดำเนินมาเนี่ยก็เจอหลายท่านแล้วก็เป็นขาประจำด้วยนะคะขาประจำก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะต้องเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องมาขับเคลื่อนกันดูแล้วค่ะ
ค่ะ มองว่าเรื่องคนไร้ที่พึ่งเนี่ยค่ะเป็นยังไง
เรื่องคนไร้ที่พึ่งเนี่ยทางจริงๆแล้วทางด้านกฎหมายทางพมเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นกัน ถ้าคนไร้ที่พึ่งเนี่ยไม่ยอมกลับเข้าไปในที่เราจัดสรรไว้ให้ เพราะว่ากฎหมายไม่ได้บังคับไว้ ถ้าเขาไม่สมัครใจที่จะไป เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นปัญหาของพมที่จะต้องต้องต้องเนี่ยค่ะตอนนี้เราใช้กฎหมายทางด้านของความสะอาดมาใช้ในเรื่องของความสะอาด ถ้าหากว่าคนไร้ที่พึ่งเนี่ยทำสกปรกเลอะเทอะอย่างเงี้ยเราก็ยังใช้กฎหมายตรงนี้ควบคุมในการลงโทษได้ แต่กฎหมายอื่นเนี่ยยังยังไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็เป็นเป็นความร่วมมือของของคนไร้ที่พึ่งเอง นะซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เพราะว่าทางทางพมเองกทมเองทุกท่านก็คือด้วยความเป็นเป็นเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็น สิ่งที่เราอยากจะช่วยเขาในตอนการช่วยเหลือทางด้านของคนไร้ที่พึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวนะคะเพราะปัจจุบันนะเราก็มีกฎหมายแล้วก็การคอยคอย ดูแลเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูแลอย่างดีก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะว่าก็ทำให้คนไร้ที่พึ่งไม่อยากไปไหนเพราะว่าเราดูแลอย่างดีนะคะทางพมเองก็ดูแล แล้วก็จัดที่ให้อาหารแล้วก็มีกทมก็มีอาหารให้เทศกิจก็ดูแลอยู่ถึงแม้จัดสรรบ้างแต่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยมาอยู่ตรงนี้เขามีความสุขกว่ามีอิสระกว่าที่เขาจะอยู่ในในในสิ่งที่เราจัดให้
ความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ภาคส่วนโดยเฉพาะทางพื้นที่ กรุงเทพมหานครที่จะต้องดูแลแล้วก็ทำงานกันใกล้ชิดมาก เพราะมีคณะการอนุกรรมการคุ้มครองผู้ไร้ที่พึ่งกรุงเทพมหานครก็จะเป็นกลไกหนึ่งในการช่วยกันดูแล หาแนวทางหาทางออกที่ปัญหาของเรา ครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่กระทรวงที่ต้อง โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการต้องนำไปสู่การทำงานร่วมกันต่อไปครับ
ค่ะ